มะนาว คุณดูนี่สิครับ สวยไหม
สวยมากเลยค่ะ
มะนาวแฟนฉันโทรมาแกช่วยพูดแก้ต่างให้ฉันหน่อยสิ
เออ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 
เฮล่า เมื่อคืนคุณไปไหน ทำไมถึงไม่รับสายผมล่ะ
คือ เมื่อคืนเฮล่าเขาอยู่ที่บ้านของฉันเอง พอดีว่าแบตโทรศัพท์ของเขาหมดนะ
แล้ว รถหรูคันที่ขับไปรับคุณ เขาเป็นใครเหรอ
เป็นรถของแฟนฉันเอง เฮล่าเขาอยู่กับฉันตลอดเวลาเลย คุณวางใจเถอะค่ะ
คุณวางใจเถอะค่ะฉันอยู่กับมะนาวเขาจริงๆบ๊ายบายนะคะที่รัก ขอบใจแกมากเลยนะเพื่อนรักที่คอยช่วยเหลือฉันตลอดอ่ะแต่เดี๋ยวฉันต้องขอตัวกลับก่อนนะไว้ทักไปหาแล้วกัน
เมื่อคืนก็ขึ้นรถของผู้ชายแปลกหน้ากลับมา ทั้งที่จริงก็ไม่ได้เมา แถมยังแกล้งทำตัวเป็นเมาอีก นี่เขาคิดอะไรของเขาอยู่เนี่ย
ตั้ง ทำไมคุณต้องอคติกับเพื่อนของฉันด้วยล่ะ
ก็ ผมก็กลัวว่า คุณจะทำตัวเจ้าชู้หลายใจเหมือนเขาน่ะสิ
มะนาวฉันมีเรื่องจะเมาให้แกฟัง
เรื่องอะไรเหรอแก
เมื่อคืนฉันไปเที่ยวผับมาพอเข้าไปปุ๊บก็มีผู้ชายมารุมล้อมฉันเต็มไปหมดเลยอะและที่สำคัญมีแต่คนหล่อๆหุ่นดีๆทั้งนั้นเลยอะแก
หุยจริงเหรอแก แล้ว แกได้เพิ่มการติดต่อของเขาบ้างไหม
ก็เขาขอแอดมาฉันไม่รู้จะปฏิเสธยังไงปฏิเสธไปมันก็คงดูไม่ดีอ่ะ อ๋อ แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งแก เขาเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสหล่อด้วย หุ่นดีด้วย เดี๋ยวฉันจะแนะนำให้แกรู้จักนะ
ฮะ แนะนำให้ฉันงั้นเหรอ เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกแก
แต่เขาหล่อมากเลยนะแก แกอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจสิ เดี๋ยวคืนนี้เราไปสังสรรค์กัน แกจะได้เจอเขาก่อนไง
ตังตังตัง คืนนี้ฉันนัดสาวๆสวยๆไว้เยอะเลยนะเราออกไปสังสรรค์กันหน่อยไหม
พี่ฟ้า เราสองคนต่างก็มีแฟนกันแล้วนะ ฉันคิดว่าถ้าเราทำแบบนั้นไปเนี่ยมันคงไม่ดีหรอกมั้ง
เฮ้ย แกไม่พูดฉันไม่พูดเนี่ยแล้วใครจะรู้วะ แต่จะว่าไปเราก็ไม่ได้ออกไปทำอะไรไม่ดีสักหน่อยแค่ออกไปสังสรรค์ดื่มกับสาวๆทำความรู้จักกับสาวๆคนใหม่ก็แค่นั้นเอง เนี่ยแกดูสิ
เฮล่า มะนาวอยู่กับคุณใช่ไหม ผมขอบอกคุณไว้ก่อนเลยนะถ้าเกิดอะไรขึ้นกับมะนาวผมไม่ปล่อยคุณไว้แน่
คุณบ้าเหรอ มะนาวเขากลับไปตั้งนานแล้ว พวกคุณสองคนเนี่ยบ้าพอๆกันเลย
มะนาว คุณนั่งก่อนครับ มะนาวทำไมคุณไม่รับสายผม แล้ว นี่เกิดอะไรขึ้นกับคุณเนี่ยใครรังแกคุณหรือเปล่า
ตังค่ะ คุณพูดถูกแล้วค่ะ คนที่ทำตัวไม่ดี เราไม่ควรไปคบเขาเป็นเพื่อน
มะนาวนั่งก่อนสิเดี๋ยวพวกเขาก็มาถึงกันแล้ว
เฮล่า ฉันว่า ฉันขอตัวกลับก่อนดีกว่า คือฉันไม่ชอบการสังสรรค์แบบนี้เลย
มะนาวแกเป็นถึงเพื่อนสนิทฉันเลยนะมีอะไรฉันก็ต้องแบ่งปันแกสิ ผู้ชายคนนี้เขาเป็นถึงลูกเศรษฐีเลยนะ แต่จะว่าไปตั้งเขาก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนี่
เออ ตั้งคะ คุณไม่ไปฟิตเนสกับฉันจริงๆหรอคะ
เงินของผมต้องเก็บเอาไว้เพื่อจะเอาไปสู่ขอคุณน่ะ ผมไม่อยากเอาเงินไปสมัครค่าสมาชิกฟิตเนสหรอก คุณไปเถอะครับ <laughs> นี่ผมกำลังเตรียมของให้คุณอยู่เลยนะ นี่ มีหูฟัง มีร่ม มีชุดที่เอาไปเปลี่ยน อ๋อเดี๋ยวผมไปเตรียมน้ำดื่มให้คุณด้วยนะครับ
ตั้งเขาจะดี หรือไม่ดี เรื่องนี้ฉันก็รู้อยู่แก่ใจ แต่แกเป็นเพื่อนสนิทของฉันนะเฮล่า ฉันว่า แกไม่ควรพูดคำนั้นออกมาเลย
เฮล่า ถ้าเกิดว่าคืนนี้คุณสามารถพามะนาวออกมาได้ กระเป๋าใบที่คุณบอกว่าคุณอยากได้อะเดี๋ยวผมจะซื้อให้คุณเลย
เฮล่า นี่มันหมายความว่ายังไง
มะนาวแกฟังฉันอธิบายก่อนสิ
เฮล่า นี่แกเห็นฉันเป็นเพื่อนของแกอยู่หรือเปล่า แกก็รู้นี่ว่าเขาคิดไม่ซื่อกับฉันน่ะ แล้วทำไม แกต้องชวนฉันออกมาด้วยล่ะ
มะนาวแต่เขารวยมากเลยนะแกอย่าคิดมากสิ
แต่ฉันมีแฟนแล้ว วิธีการแบบนี้ ฉันไม่ต้องการ ก่อนหน้านี้ ตั้งเขาเคยบอกกับฉัน ว่าแกทำตัวไม่ดี ฉันยังง้อไปช่วยแกแก้ต่างอีก แต่คิดไม่ถึงเลยนะ ว่าแกจะทำได้ถึงขนาดนี้ ถึงขั้นต้องขายเพื่อนกิน
เดี๋ยวก่อนสิมะนาว
ปล่อยฉัน
ตั้ง โอกาสแบบนี้เนี่ย ไม่ได้มีบ่อยๆนะเว้ยแกไปเถอะหน้าสาวๆจำๆทั้งนั้นเลย
ฟีฟ่าแบบนั้นเขาไม่ได้เรียกโอกาสหรอกนะเขาเรียกว่าฉวยโอกาสต่างหาก แกคิดเหรอว่าถ้าแกดื่มเหล้าเข้าไปแล้วเนี่ยแกจะควบคุมสติตัวเองได้ สาวๆสวยๆเยอะแยะขนาดนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรเกินเลยขึ้นมา แกจะอธิบายกับแฟนแกว่ายังไง ฟีฟ่า เชื่อฉันเถอะ อย่าไปเลยนะ เออ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวกลับบ้านก่อนละกัน เจอกัน
อะไรของมันวะ ช่างมันเถอะ
มะนาว คนที่ไม่หวังดีกับชีวิตเรา เราก็ไม่ควรเอาเขาเข้ามาข้องเกี่ยวในชีวิต เหมือนที่เขาว่าไว้ ถ้าเราอยู่ใกล้โคลน ยังไงแล้วตัวเราก็ต้องเปื้อนโคลน การคบเพื่อนก็ควรเลือกคบเพื่อนที่ดี ไม่ใช่เพื่อนที่พาชีวิตเราร่มจม คุณเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ ฉันเข้าใจแล้วค่ะ